ครับผมก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลข Non-Farm Payroll ออกมานะครับ ไม่สู้ดีเท่าไหร่ แต่เห็นก็บอกมันก็ไม่ได้ดูรุนแรงหรือว่าดูเกินความคาดหมายสักเท่าไหร่เพียงแต่ผิดคาดไปหลายหมื่นตำแหน่งเท่านั้นเองนะอาจารย์เป็นไงฮะตลาดในวันศุกร์ครับของสหรัฐอเมริกา
คือคือต้องค่อยๆแกะตัวเลขนะครับ คือถ้าดูเลขลอยๆ
ครับ
ก็จะจะไม่เห็นภาพใหญ่ภาพโดยรวมซึ่งมันมีมีมีเรื่องราวมาต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
เอาตัวเลขก่อนเอ่อตัวเลข
ครับ
ค่ะ
non farm payroll การจ้างงานนอกภาคการเกษตรสำหรับเดือนเอ่อสิงหาคมเนี่ยออกมาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งก็คือการจ้างงานเพิ่มขึ้นเท่านี้นะครับในนอกภาคการเกษตร
ครับ
อันนี้เนี่ยถือว่าเอ่อมันโทษ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ตำแหน่งนะครับ อันนี้ถือว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่ง ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการเกือบ สองหมื่น ตำแหน่ง
อืม
ครับ
นะครับถามว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ตำแหน่งโอเคไหมต้องบอกว่าโอเค ระดับนี้จะไม่ได้ทำให้อัตราการว่างงานที่อเมริกาเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นไปกลับไปดูตัวเลขการเอ่อการว่างงานก็เลยลดลงไปด้วยซ้ำจาก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนหน้ามาเป็น สี่จุดสอง แต่อย่างที่ผมเคยเรียนท่านผู้ฟังมาตลอดนะครับว่าตัวเลขสองตัวเลขเนี่ยเขาเก็บคนละแบบกัน ตัวเลข non farm payroll คือเก็บ
อืม ครับ
จากคนที่เป็นบริษัทว่าจ้างงานเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ครับ
เลข unemployment rate เก็บจากการไป survey นะครับไปสอบไปไปสอบถามครัวเรือนว่าคุณเนี่ยกำลังหางานหรือเปล่า แต่หาไม่ได้ใช่ไหมนะครับ
อืม ครับ
unemployment rate คืออันนั้น ฉะนั้นมันคนละคนละเรื่องเดียวกันนะครับ
อ๋อครับ
มันก็เลยไม่ได้มันก็เลยจะได้ไม่ไม่ได้ตรงกัน แต่ว่าถ้าดูในระยะยาวแน่นอนว่าถ้าอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้น แล้วก็อัตราการจ้างงานใหม่ลดลง มันก็ต้องเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ แต่ระยะสั้นต้องบอกว่ามันมีความความแตกต่างกันต้องค่อยๆตีความกัน ฉะนั้นอันอันแรกก่อนก็คือ non farm payroll ของเดือนสิงหาคม หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ตำแหน่ง ต่ำกว่าที่ตลาดคาดประมาณ
ครับ
สองหมื่น ตำแหน่ง แล้วก็ที่สำคัญคือมีการปรับลดการจ้างงานในเดือนกรกฎาคมก่อนหน้า ลดลงไปเหลือแค่ แปดหมื่นเก้าพัน ตำแหน่ง เดือน
ครับ
มิถุนาก่อนหน้าก็ปรับลดลงไปเเหลือแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่ง ก็คือลดลงไปสอง สอง สองเดือนก่อนหน้าเนี่ยลดลงไปรวมกันเนี่ยเกือบเอ่อประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ตำแหน่ง แปดแสนหกหมื่น ตำแหน่ง ก็ถือว่าลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ากลับไปดูเนี่ยมันก็เลยต้องกลับไปดูถอยหลังไปเรื่อยๆ ถอยหลังไปเรื่อยๆ ก็คือไปดูอย่างสมมติว่านักเศรษฐศาสตร์จะพูดถึงว่า three months moving average นะครับ
อืม
ดูเฉลี่ยสามเดือนแล้วก็ถอยไปทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือนก็ต้องบอกว่าถ้าดูอย่างนั้นเอาเฉลี่ยสามเดือนแล้วถอยไปทีละเดือนทีละเดือนเนี่ยอัตราการจ้างงาน
ครับ
ใหม่ ลดลงต่อเนื่องมาแล้วห้าเดือน นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องของว่าทาง
อืม
ทางฝ่ายกระทรวงแรงงานของอเมริกาเนี่ยไปปรับแก้ตัวเลขการจ้างงาน ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนาคมสองพันยี่สิบสามถึงมีนาคมสองพันยี่สิบสี่คือปรับปรับตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งของปีนี้เทียบกับแล้วก็ไตรมาสของปีที่แล้วยาวมาหนึ่งปีเนี่ย ปรับลดลงไปตั้งแปดแสนกว่าตำแหน่งฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้นักลงทุนเนี่ยตกใจมากว่าอ้าวไอ้ตัวเลขที่เราดูกันเราคุยกันมาตลอด
อืม
ตลอดมาปีครึ่งนะครับตลอดปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันเป็นตัวเลขที่ผิดหมดเลยมันเป็นตัวเลขที่คาดการเกินไปเป็นล้านตำแหน่งเลย เป็นล้านตำแหน่งเลยนะครับ
อืม
ถ้าถ้า
อ๋อถ้ารวมๆกันครับ
ลบเรารวมกันการการปรับลดเอ่อเอ่อที่ถอยหลังกลับไปเนี่ยมันคาดการเกินไปเยอะมาก นะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
ที่ทำให้ตลาดเริ่มกลัวมากว่าเอ๊ะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีจริงๆหรือเปล่าแล้วธนาคารกลางสหรัฐเองก็ยอมรับแล้วว่า เออเศรษฐกิจเนี่ยมันมีความเปราะบางในระดับหนึ่งนะครับย้ำนะครับว่าเดิมทีเราเคยคุยกันว่าธนาคารกลางสหรัฐเน้นแต่จะบี้เงินเฟ้อให้ลงจำได้ไหมครับเขาก็บี้เงิน
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขการจ้างงานดีมากตัวเลขการอื่นเนี่ยมันดูดีหมดเลยตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วเราว่าไอ้ความเสี่ยงมันมีความมันมันมีความเสี่ยงสองขาแล้วเดิมทีนึกว่ามีความเสี่ยงขาเดียวคือมีความเสี่ยงว่าเงินเฟ้อมันสูงไปตอนนี้มีความเสี่ยงแล้วว่าเฮ้ย
ครับ อืม
เงินเฟ้อก็อาจจะยังปราบไม่เสร็จแต่ถ้าบี้เศรษฐกิจมากเกินไปดอกเบี้ยสูงเกินไปเนี่ย downside risk ของเศรษฐกิจจริงคือการเอ่อคือคืออัตราการว่างงานก็ดีหรือการขับเคลื่อนของภาคอุตสาหกรรมก็ดีเนี่ยดีไม่ดีอันนี้มันจะ เป็นเอ่อมีความเสี่ยงที่มันจะถอยหลังลงไปเยอะแล้วมีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะตกต่ำนะครับนี่นี่
อืม
ครับ
วันนี้เรามาถึงจุดนี้ ฉะนั้นพอถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
จุดจุดที่ต้องเลือกนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
คือตอนนี้
ถึงจุดที่ต้องเลือกว่าจะเอาเอายังไงใช่ไหม
คือ ความสมดุลอยู่ตรงไหนครับคุณคุณสรีนาความสมดุล
อืม
ครับ
ของนโยบายการเงินอยู่ตรงไหนเดิมทีเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเทียบแล้วธนาคารกลางสหรัฐเขาคิดง่ายอ๋อปัญหาคือเงินเฟ้อผมบี้เงินเฟ้ออย่างเดียวดอกเบี้ยนโยบายสูงต่อไปเถอะ
อืม
เราลองไม่ต้องกลัวเศรษฐกิจมันดีอยู่แต่วันนี้เอ๊ะ ความพอดีอยู่ตรงไหนดอกเบี้ยนโยบายที่ ห้าจุดสองห้าถึงห้าจุดห้า เนี่ย ตกลงอันนี้มันปราบเงินเฟ้ออยู่แน่ๆ แต่ว่า ถ้าลดดอกเบี้ยไปวันนี้เยอะๆนะครับตลาดเนี่ยเริ่มมีคนอยากให้ลดดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point เลยในการประชุมครั้งต่อไปใช่ไหมครับของธนาคารกลางสหรัฐ
อืม
ในเดือน
ครับ
ในในเดือนนี้แหละที่ทุกคนกำลังใจใจจดใจจ่อว่าวันที่สิบแปดกันยายนเนี่ย
เนี่ย
จะลดดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไหมเพราะว่าเศรษฐกิจจริงมันไม่ดีขนาดนั้นฝ่ายพูดอย่างนั้น
ครับ แต่ว่า
ค่ะ
เงินเฟ้อมันก็ต้องดูตัวเลขค่าจ้างรายชั่วโมงซึ่งมันปรับเพิ่มขึ้นนะอาจารย์พูดถึง
ใช่ใช่ใช่ไงฮะคือมันมีความไม่ชัดเจนเพราะว่าตัวเลขเอ่อตัวเลขเงินเดือนเนี่ยคือคือตัวเลขไอ้ average hourly earnings มันก็ยังไม่แย่นี่มันขึ้น
ครับ อ่าใช่
ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month หรือประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year มันขึ้นตั้งเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นึกออกไหมครับพวกเราใครเงินเดือนขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ มั่งไม่มีหรอกตอนหลังๆในประเทศไทยจริงไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
มันก็เลยเป็นจุดที่ธนาคารกลางสหรัฐเขาจะต้องแบบเอ่อต้องแบบเอ่อเก่งอะว่าตกลงความพอดีในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินวันที่ สิบแปด กันยายนเนี่ยควรจะลดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ
อืม
ตอนนี้ตลาด price in ว่าลดดอกเบี้ยแน่ๆอันนี้ดอกเบี้ยเอ่อยี่สิบห้า
ครับ
basis point ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าอันนี้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะ
อืม
ต้องลดตั้ง ห้าสิบ basis point คือเอ่อโอกาสสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขกลมๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้มันแบบ
มันมัน มันเป็นหลักการแบบนี้ไหมครับอาจารย์คือตัวเลขการจ้างงานเนี่ยมันน้อยลงก็เลยทำให้นายจ้างมีกำลังที่จะจ่ายเงินค่าจ้างเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้จ้างพนักงานหรือแรงงานเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเงินมันก็จะมีเอาไปชดเชยในส่วนนี้อะไรประมาณนั้นไหมครับ
ถ้าถ้ามองอย่างอย่างอย่างคุณวรพงศ์ก็ได้แต่มองอีกด้านหนึ่งเนี่ยมองจากด้านนโยบายผู้กำหนดนโยบายบอกอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้แรงดันของเงินเฟ้อยังเหลืออยู่นะเพราะว่าผู้ประกอบการยังต้องยอมจ่ายเงินเดือนสูงเพราะเงินเดือนสูงแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปขึ้นราคาสินค้านึกออกไหมครับ
ครับ อืม
ถ้าไปลดดอกเบี้ยห้าสิบ
อืมครับ
basis point คือลดดอกเบี้ยตั้งครึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเดี๋ยวไอ้เงินเฟ้อปะทุใหม่คราวนี้ทำยังไงล่ะไปลดดอกเบี้ยมากเกินไปอ่ะเงินเฟ้อมัน
อ๋อ
มันกระเพื่อมขึ้นมาอีกเนี่ยฉะนั้นลดดอกเบี้ยยี่สิบห้า
ครับ
basis point ก็พอไม่ดีกว่าเหรอแต่อีกด้านหนึ่งบอกอ้าถ้าคุณลดดอกเบี้ยแค่ยี่สิบห้า
อืม
basis point วันที่สิบแปดเดือนกันยาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณไม่มีการประชุมเดือนตุลานะคุณมีประชุมอีกทีเนี่ยเดือนเอ่อเดือนพฤศจิกาเลยทิ้งไว้ยาวๆตอนนั้นนะเกิดลดดอกเบี้ยน้อยไปเศรษฐกิจตกต่ำแรงแล้วผลดีไม่ดีกระทบผลเลือกตั้งด้วยนะเออเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
ครับ อื
อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แน่นอนมันอาจจะอาจจะปรากฏว่าพอมีตัวเลขมาสะท้อนเห็นว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจอ่อนแอมากเลยเดี๋ยวมีอัตราการว่างงานพุ่งขึ้นเยอะแยะดีไม่ดีไม่ใช่
ม
soft landing แล้วกลายเป็น hard landing ก็เป็นไปได้
ครับ
นี่เล่าให้ฟังนะครับว่าเอ่อตอนนี้มันมันคิดยากคิดค่อนข้างยากแต่ถ้าให้ฟันธงก็ต้องบอกว่าตลาดก็คงฟันธงอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ก็คือ
อืม
เจ็ดสิบ สามสิบ คิดว่าโอเคเศรษฐกิจยังดีใช้ได้ธนาคารกลาง
ครับ
ยอมลดดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point เพราะคิดว่าเงินเฟ้อลงมาเยอะแล้วแต่ก็ยังไม่ไว้ใจเต็มที่ว่าจะต้องรีบลดดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point ฉันลดไปก่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้ จุดสองห้า
ว่ากัน
แล้วก็ไปลุ้นกันหลังเลือกตั้งของอเมริกาในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ
อืม อันนี้อาจารย์คิดอย่างนี้ด้วยใช่ไหมหรือว่าอาจารย์เห็นตามไหม
ผมผมคิดว่าอย่างนี้ครับผมคิดว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้หรอกนะครับอันนี้มันขึ้นกับดวงแล้วล่ะคือเจอโรมพาวเวลแก
ครับ ครับ
ดวงดีหรือเปล่านะครับถ้าแกดวงดีเนี่ยแล้วก็ลดสักยี่สิบห้า basis point เศรษฐกิจอเมริกาก็ยังดีใช้ได้เนี่ยก็ก็ไม่ว่ากันแล้วเดี๋ยวก็ถึงเวลาก็ไปค่อยลดอีกยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไปอีกสักประมาณห้าครั้งตลาดคาดการณ์ประมาณนี้นะครับไปถึงปีหน้าเลยแล้วก็จะได้โชคดีได้ soft landing ซึ่ง ซึ่งก็ คิดว่าน่าจะไปทางนั้นได้แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องรู้ไงว่ายังไงเศรษฐกิจอเมริกาก็ต้องอ่อนแรงเพราะเขาต้องการให้อ่อนแรงอ่อนแรงทั้งในเชิงของเงินเฟ้ออ่อนแรงทั้งในเชิงของ จี ดี พี ที่จะโตช้าลง นะครับแล้วมันก็จะมีส่งผลกระทบมาที่ประเทศไทยว่าแล้วเราจะทำยังไงกับตัวเองเป็นต้น คิดว่าประเด็นเป็น
เขาหมายถึงเขาต้องการให้อ่อนแรงเพราะว่ากลัวว่ามันจะมันจะร้อนแรงเกินไปถูกไหมท่าน
ไม่ใช่กลัวว่ามันร้อนแรงเกินไปจริงๆที่อเมริการ้อนแรงเกินไปจริงๆครับยังไงมันก็ร้อนแรงเกินไปเดิมทีที่เฟ้อเกินกว่าเป้าตั้งเยอะแยะตอนนี้มันก็ยังเกินกว่าเป้าอยู่มันก็ยังใกล้ๆ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็เขาตั้งเป้าไว้สองเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วเขาก็เขาก็มีความมุ่งมั่นจริงๆว่าต้องให้ได้สอง นะครับถ้าจำได้สมัยก่อนโควิดเนี่ยเงินเฟ้อต่ำกว่าสองเขายังบอกไม่ได้ไม่ได้เขาต้องดึงมันขึ้นมาให้สองฉะนั้นเขาเขาตั้งใจมากว่าเอาสองจริงๆนะครับไม่เหมือนเราที่เราเรามีกรอบแล้วเราก็ตกกรอบเราก็ไม่ว่าอะไรกับตัวเองมาหลายปีเลยมันมันจะต่างกันครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ครับภาพภาพ
เนี่ยต้องรอดู
รวมก็ก็เป็นอย่างนี้คือตัวเลข
ครับ
non farm payroll ที่จะมาพูดกันละเอียดเนี่ย พูดกันเพราะจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยธนาคารกลางของสหรัฐเขา เขาตั้งใจจริงๆที่จะทำยังไงให้ เงินเฟ้อรีบกลับลงมาที่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยไม่กระทบให้เศรษฐกิจมีการว่างงานมากเกินไปกระทบให้เศรษฐกิจไม่ไม่สามารถโตได้ใกล้กับอัตราการโตตามปกติของอเมริกาคือ จี ดี พี โตประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองเปอร์เซ็นต์ หลักการเขาเป็นอย่างนี้ง่ายๆเลยครับเขามีสอง
อืม
สอง objective เขามีสองวัตถุประสงค์คือหนึ่ง เงินเฟ้อต้อง สองเปอร์เซ็นต์ สอง อัตราการว่างงานต้องต้องไม่ไม่สูงนะครับซึ่งในใจเขาคงอยู่ประมาณนี้แหละ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆอัตราการว่างงานต้องอยู่แค่นี้ไม่ให้สูงไปเกินไปกว่านี้ครับ
ครับ เมื่อสองสองสามสัปดาห์ก่อนผมคุยแล้วก็เห็นรายงานข่าวเรื่องของบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Microsoft ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ่อ Meta หรือแม้แต่ Apple เองก็มีการพูดถึงการปรับลดพนักงานหรือว่าเลิกจ้างกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ บางภูมิภาคเนี่ยเขาจะเลิกจ้างกันเป็นหลากหลายพันคน แล้วก็จะเอาพวกเทคโนโลยีมาช่วยในการปฏิบัติงานหรือทำงานมากขึ้น อันนี้น่าจะมีผลนะฮะถ้าเกิดว่าบริษัทไฮเทคทั้งหลายลดคนลงมันก็น่าจะกระทบต่อการจ้างงานนะ
แล้วแต่ครับคุณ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 วรพงศ์เพราะว่าเราเราพูดถึงภาพรวมของเศรษฐกิจ แล้วก็ที่คุณวรพงศ์ว่ามันต้องค่อยๆเกิดขึ้นมันมันทำเร็วแรงไม่ได้แต่แน่นอนในช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดบริษัทบางบริษัทอย่างเมตาเดิมทีไปลงทุนในการทำเมตาเวิร์สมากเกินไปเปลี่ยนชื่อเป็นเมตาแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่ของจริง เพราะว่าคน
อืมอืม
ที่จะอยู่ในโลกเมตาเวิร์สได้นะถึงเวลาคุณก็ยังต้องออกมาเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวออกมาทักทายคนบ้างไม่ใช่เข้าไปอยู่ในเมตาเวิร์สอะไรก็ไม่รู้ซึ่งผมคิดว่าเขาพลาด
อืม
ใน
อืม
ค่ะ
นึกว่ามันจะสร้างโลกตรงนั้นได้แล้วมันจะกลายเป็นสร้างโลกแล้วได้กอบโกยเงินเยอะแยะจำได้ว่าเขาทำแว่นตาไอ้ราคา
ใช่ใช่ใช่
ที่จะไปอยู่เมตาเวิร์สผมคิดว่าไม่จริงหรอกไม่มีใครไปหรอก
ค่ะ
นะครับ
ทำอะไรนะจับจองที่ดินกันนะอาจารย์มีอยู่ช่วงราคาพุ่งปรี๊ดเลย
เออมีการขายพื้นที่ด้วย
ขายพื้นที่ตอนนี้เงียบสนิทเลย
ใช่ ใช่ ใช่ผมคิดว่าอันนั้นนะผิดหมดนึกนี่เขาเห็นของผมเองนะครับผมยังผิดหมดเพราะแล้วก็เขาก็เลยทุ่มเงินไปเยอะแยะตรงนั้นตอนนี้มันต้องต้องลดลดส่วนตรงนั้นแล้วไอ้ที่ดีไม่ดีตกงานตรงนั้นก็ตกงานเพราะตรงนั้นแหละเขาก็รู้แล้วเรามันไม่ใช่เหมือนกับจำได้ว่า
อืม
Apple เคยบอกว่าจะทำรถยนต์แล้วก็บอกไม่เอาแล้วก็ต้องยกเลิกไปฉะนั้นมันจะมีปัญหามัน
อ่า
ค่ะ
มีประเด็นเฉพาะของแต่ละบริษัทนั้นๆ แต่สิ่งที่เรากำลังพูดถึงคือภาพใหญ่อันนี้ในภาพใหญ่ตอบคุณวรพงษ์อย่างนี้ว่าถ้ากลับไปดูตัวเลขเนี่ยจะเห็นว่าการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหลักๆอยู่ประมาณสาม
อืม
sector คือ sector ด้านบริการ การ sector รัฐบาลก็จ้างงานเพิ่มขึ้น sector healthcare ภาคสาธารณสุขก็เพิ่มขึ้น
ครับ
sector social เขาใช้คำว่า social assistance ให้ความช่วยเหลือด้านการสังคมก็เพิ่มขึ้นแต่แน่นอนภาค
อืม
manufacturing ภาคการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยลดลงจริงๆลดคนลดจริงๆฉะนั้นถ้าดูในภาพใหญ่เนี่ยมันต้องกลับไปดูว่าแล้วเศรษฐกิจมันพัฒนาไปทิศทางไหนถ้าดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าดูเหมือนกับพัฒนาไปทิศทางที่ไปสู่ด้านบริการมากขึ้นนะครับและแน่นอนว่าต่อไปถ้ามี
ครับ อืม
เอ ไอ เนี่ยมันก็คงจะ แม้กระทั่งภาคบริการเองบางอย่างก็จะถูกกระทบได้อย่างอย่างเช่นที่เมืองไทยอะไรตอนหลังเนี่ยที่ที่ทางทีมภัทรเขาไปติดตามดูอยู่เนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเริ่มมีการเคลื่อนไหวของการเอา เอ ไอ มาใช้นะครับก็อย่างเช่นบริษัทประกัน
ครับ
ประกันภัยหรือว่าธนาคารเนี่ยเขาก็เริ่มพูดว่าเขาสามารถที่จะใช้ เอ ไอ มากขึ้นและใช้คนน้อยลงได้โดยเฉพาะ บริษัทที่เป็นพวกประกันภัยยกตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะมีแชทบอท
อื ม
แล้วก็พูดแชทบอทเนี่ยเข้าไปทดแทนคนที่มาตอบคำถามได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ดีไม่ดีแชทบอทมันไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยเนี่ยเออมันสามารถที่จะทำงานได้ดีกว่าคนเยอะแยะแล้วก็เท่าที่ผ่านมาดูเหมือนกับแม้กระทั่ง
ใช่ อืม
customer retention หรือว่าพอตอบไปแล้วนี่ลูกค้าพอใจมากกว่าตอบกับคน ได้ในบางกรณีหรือเปล่านะครับอันนี้ผมต้องขอตั้งคำถามไว้นิดนึงเหมือนกันแต่ว่าก็มีการ
อืม
นึกออกไหมครับเรากำลังอยู่ในเฟสที่คนกำลังเริ่มเอา เอ ไอ มาใช้จริงๆแล้วก็ ราคาหุ้นจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ธุรกิจจะพัฒนาดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า investment case ของ เอ ไอ เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าจริงแค่ไหน แล้วก็ทดแทนคนได้แค่ไหนเป็นต้น
ครับ อืม
ก็ต้องเล่าให้ฟังว่าทุกอย่างมันไม่นิ่งไงครับคุณคุณวรพงศ์คุณสรินามันมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปตลอด
ค่ะ
แล้วเราก็ต้อง
ครับ
ตามดูเทรนด์พวกนี้ ระหว่างนั้นเนี่ยเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐก็ต้องระวังอย่างเดียว อย่าเงินเฟ้อสูง อย่า hard landing นึกออกไหมก็ก็ก็เป็นปัญหาที่เขา
อืม
เขาท้าทายเขามากเลย เพราะว่า ทุกอย่างมันไม่นิ่งนะครับ ตัวเลขก็ไม่นิ่ง ตัวเลขก็ปรับเปลี่ยนได้ แล้วดีไม่ดีเทคโนโลยีก็เปลี่ยน ทำให้การวิเคราะห์มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย
อือฮึ อ่าใช่ใช่
นะครับ ภาพโดยรวม
เอ๊ะตลาดทุนนิดนึงไหมอาจารย์ของเราบวกบวกแต่ว่าต่างประเทศนะดูจะไม่ดีเหมือนบ้านเราบ้านเรานี่เขียวตลอดเลยนะอาจารย์สองสามวันเนี้ย
คือคืออย่างนี้ครับดูเหมือนกับว่าตลาดเนี่ยเริ่มมามองว่าเอ๊ะ ที่ที่มีรัฐบาลใหม่มาเนี่ยอาจจะมีนโยบายใหม่ๆมา
ครับ
ซึ่ง จะเป็นนโยบายที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มีนัยยะสำคัญในการทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวทำให้ธุรกิจฟื้นตัวได้ดีจริงๆหรือเปล่าผมคิดว่า
ครับ
มันมีบางคนที่ กล้า ไปลองกลับมา
อืม
ให้ความสนใจแล้วก็เหมือนกับเอาจุ่มเท้าลงไปในน้ำนิดหนึ่งภาษาฝรั่งแล้วจุ่มเท้าลงไปน้ำนิดหนึ่งเหมือนกันคำถาม
อืม อืม
อันเนี้ยการคาดการณ์อันเนี้ยมันจะมีโมเมนตัมจริงหรือเปล่ารัฐบาลใหม่เนี่ยเขาจะสามารถจะทำให้เป็นไปตามที่นักลงทุนในส่วนที่เขามองในแง่บวกเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่าฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องคุยกันนิดนึงเรื่องเรื่องแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งเขา
อ่า
เข้าใจวันที่สิบสองกันยายนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่าว่าไอ้นโยบายที่แถลงเนี่ย
ค่ะ สิบสองสิบสาม
มันจะเป็นยังไงแล้วก็แล้วก็มันแตกต่างกันยังไงเพราะว่าอย่างอย่างที่คุณวรพงศ์ว่าจริงๆก็ต้องยอมรับความจริงว่าเออมันมีมันมีความคึกคักในตลาดหุ้นจริงๆนะครับแล้วตลาดก็คงมีการคาดหวังอะไรบางอย่างอยู่ทั้งๆที่ถ้ากลับไปดูถ้าถ้าคนที่ไปดูนโยบายของรัฐบาล
ใช่ครับ
แพทองธารเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ครับ
ไม่ได้ต่างจากของคุณเศรษฐา
เศรษฐาอืม
ขนาดนั้น นะครับ
ใช่
ดังนั้นตลาดคงมีการคาดหวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าในเชิงของการทำอะไรบางเรื่องโดยเฉพาะหรือเปล่าในในความเห็นของผมเนี่ยทุกอย่างมันกลับขึ้นมาเรื่องของ implementation จริงไหมครับเพราะว่าถ้าบอกว่าสาระของการแถลงมันไม่ต่างกันมาก
อืม
สิ่งที่แตกต่างกันคงการคาดหวังเรื่องของการ
ครับ อืม
ทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า
implement ได้จริงใช่ไหมฮะ
เป็นหรือเปล่า นะครับก็ต้องลองไปคิดดูกันแล้วกันอันนี้เราไม่ไม่ไม่รู้จริงๆคำตอบคุณว่า
อืม มันอาจจะเป็นผลในทางจิตวิทยาว่า
ไม่รู้
เอ่อคุณอุ๊งอิ๊งน่าจะ ทำ อะไรครับเป็นรูปธรรมชัดเจนในทางปฏิบัติมากขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะว่า ก็มีทีมงานแล้วก็มีเอ่อองค์คาพยพที่ค่อนข้างจะพร้อมอะไรทำนองนั้น
อันอันนั้นก็ต้องไปถามว่าจริงหรือเปล่าไงคุณวรพงศ์ <laughs> ไม่ตรงๆว่าจริงหรือเปล่ามีมีองค์ความ
แต่ผมคาดว่าน่าจะจริงอาจารย์จากสัญญาณต่าง
หรือเปล่า ครับอันนี้ก็ต้องไปติดตามดูผมคิดว่าอันนั้นเป็นประเด็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญครับ
ๆครับ ได้ครับ